เราก็จะทำให้เต็มที่นะคะ อยากจะออกตัวทุกครั้งเลย ถ้าถามชมพู่แล้วชมพู่อยากจะออกตัวทุกครั้งเลยว่า อาจจะไม่ดีมากนะ อาจจะไม่ได้ตรงตามที่คาดหวังไว้มากนะ แต่ว่าเรามี target ของเราแล้วเราก็มีเป้าหมายของเราเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมกับปีที่แล้วเลย เราอาจจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยเราจะชนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบพลิกโผไปชนะทีมที่เราไม่คิดเหมือนกันด้วยเหมือนกันเหมือนปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะในทีมที่อาจจะชนะอาจจะมีแพ้อะไรมันก็คือเกมของการกีฬานะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอเลยนะคะ พวกเราต้องการกำลังใจมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ติดตามได้ทางช่องทาง TikTok นะคะ แล้วก็เพจสมาคมได้เลยนะคะ ที่ Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลยนะคะ ทุกคนเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ หากมีไลฟ์สดให้ทุกคนกดติดตาม Follow ไว้นะคะ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็พอมีไลฟ์สดก็มาคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นกำลังใจกันค่ะเอาแน่นอนค่ะ
แฟนถามว่าเตรียมกิฟไปเยอะไหมคะ
เราพลาดตรงไหนบ้างเราไม่ได้พลาดที่เราไม่ได้ไปซื้อกิฟต์เราพลาดที่เราไม่ได้ถ่าย story ให้ทุกคนเห็นว่าคอลเลคชันกิฟต์ปีนี้คือเปลี่ยนชุด คือมันก็จะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเนาะปีนี้คือเปลี่ยนบล็อกใหม่เลย คือน้ำหนักในกระเป๋าที่เกินมา2กิโลก็คือกิฟต์ค่ะ จริง ๆ วันนี้ต้องฟุ้งฟิงมานะ แต่ว่าติดไม่ทัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ